ครับพามาชมงาน เคลือบสี Ford Everest Next Gen นะครับผมตัว 2022 นะครับ คันนี้ลูกค้าออกเป็นสีแดงมานะครับผมมาให้ทางร้านเคลือบเป็นตัวเซรามิกนะครับตัว 10H นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพผิวนะครับ เตรียมผิวก่อนเคลือบนะครับผม ครับเดี๋ยวเราปรับสภาพผิวเสร็จเราก็จะเอาไปล้างแล้วก็เตรียมผิวไว้รอเคลือบอีก เดี๋ยวเอาเข้าห้องรอเคลือบนะครับผม หลังจากเราเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการเคลือบกันเลยนะครับ อันนี้เราก็พ่นเคลือบให้ทุกซอกทุกมุมทั้งคันเลยนะครับผม ตรงขอบประตูทุกบานเลยนะครับ เราก็พ่นเคลือบให้ด้วยนะครับผม ล้อแม็กทุกวงนะครับ เราเคลือบให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ทาทับอีก2รอบนะครับผม หลังจากเราเคลือบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาอบอินฟราเรดให้แห้งทั้งคันเลยนะครับผม อบเสร็จแล้วก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยก็ทีนี้ก็รอส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็สวยวิบวับเลยนะครับผม ครับลูกค้ามารับเสร็จแล้วก็ส่งงานหน้าร้านเลยนะครับผมดูผิว งานดูผิวสีนะครับ ตอนที่ออกแดดนะครับผม สวยวิบวับเลยนะครับ
ลงสีแข่งแฟด